สวัสดีค่ะ พามาเก็บเห็ดพี่น้องมือนี่ มาค่ะ เก็บเห็ด ฝนฝนตกวังสี่หาเมื่อนพี่น้อง เห็ดหลายหลายพี่น้อง ได้ยินข่าว อันนี้ก็สิเป็นป่าป่าชุมชนพี่น้อง นี่ค่ะ ป่าชุมชน อยู่ใกล้ๆทางนี่แหละค่ะบ่ไกลดอก ไปพี่น้องล่องแวกเขาเบิ่งค่ะ
ได้เหยื่อหมดเลย
ไปพี่น้อง ป่าชุมชน ก็มีเห็ดอยู่เด้แต่ว่าเป็นเห็ดตายเบีย ไหน
ทานแม่ทางนี้นี่มาได้แม่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ ป้า
ดอกท่อบ้าน
ดพี่น้องเขามาดอกแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
ท่อบ้านเลย
เห็ดทานพี่น้องเห็ดทานดอกงามดอกสวยพร้อม
พี่ดอกนึง
โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้อว่อง เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ตายตายตายมาดอกใหญ่แต่พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง พี่ดอกหนึงพะนะใส่
ข้างในดอก
โอ้ยล่ะ
โอ้ยนี่เห็ดปวกหน่อย
อืม นี่มึงเนี่ยพี่น้องเห็ดทานปาดมาหลายก็แต่เขามาบ้อนพ่อหน้าที่อยู่พี่น้อง มึงเนี่ยค่ะมึงเนี่ย ปาดติดพวก หาเบิ่งพี่น้อง
เห็ดทานอะไร
เห็ดทานมันหาง่ายเนาะ
เห็ดโลกี่ที่เลยตอนนี้
บานเพอเวอร์เพเวอยู่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ป่าชุมชน
สองดอกมันเอาอยู่บ่
ใส่ เห็นหยัง
เฮ็ดอันเดียวกันน่ะ
ใส่ โอ้เฮ็ดอีหยังเขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยัง
เห็ดทานเห็ดนกขี้ที่น่ะ
โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
เอาไปหนึ่งกินกับแก้วเอาไปเลย
ที่มันมันมันเป็นหยังจังบ่อยากเอา บ่อยากเอาเพิ่นนะพี่น้องไอ้มันคือหลายแต่คือคนบ่เอาบ่มันบ่เบียเด้
เอา
เฮ็ดกินได้อยู่เนาะ
บ่บ่เบื่อบ่เบื่อ
อืม นี่พี่น้องล่ะ
มันดำบ่อ่ะ มันเออ มันหนึ่งมันดำเลย
มันรสชาติมันจืดแหมมันสิบ่กลมกล่อมคือหมู่
โอ้
มันรสชาติบ่ดีบ่ค่อยเอาซั่นแต่ว่าคันเป็นหนึ่งจิ้มแจ่วเนาะ
เอาไปรวดไปใส่กัน
ก็ได้คือกันค่ะ
แซ่บพี่น้องโอ้ยตะอ่อนซ้อนนะ
มันกินแก้ว กินแก้วกับพริก
เป็นปลา เห็ดฟ้านตัว ว่องแม่นนี่แหละเห็ดปวกฟ้าน นี่เห็ดปวกฟ้านมันสิเกิดนั่นยังสิพี่น้องนี่นี่ มันเกิดแบบนี้ค่ะ มันสิเกิดน้ำโพ่น นี่ค่ะ มึงปลามึงปลาพี่น้อง ปลา อันเห็ดอันเห็ดทานไง เพิ่นบ่อยากได้ปานใดเพิ่นว่ามันบ่แซ่บว่าซั่นพี่น้องมันหลายคนก็บ่นิยมเอาแต่ว่าก็กินได้เด้พี่น้อง กินได้ค่ะกินได้ ตาบ่ดีพี่น้อง เบิ่งซอยกันเด้อมาหาซอยกันพี่น้อง เบิ่งซอยแน่ตาบ่ดีพี่น้องเอ้ย มามามาค่ะมา อันนี้มันเห็ดอีหยังกันว่าตาบ่ดีเห็ดไตเบียเพิ่นเห็นอยู่เด้
เห็นว่าตาบ่ดีเฮ็ด
คันว่าตาบ่ดีเห็ดไตเบียเห็นดีดีพี่น้อง มามามาหาน้ำกันอ่อนซ่อน อันนี้เป็นพ่นเห็ดปวกฟ้านเด้พี่น้อยล่ะ
แม่นเขาเจ้าขุดแล้ว
ข้าเจ้าเขาจะเอาไปบางหัน
เขาเจ้าขุดออกไปแล้ว
ตรงนี้
เอานี่ไงดอกมันนี่ไม่เห็นเหรอคะเนี่ยเนี่ยเขาเอาไม่หมดเลย
ไหน โอ้ยล่ะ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 พี่น้องล่ะ ขนาดขุดคักๆยังเอาบ่เบิดอยู่พี่น้องนี่ นี่นี่
งาม
ข้าเจ้าขุดเอา
เอามันเลยนะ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 
มึงแน่ล่ะ ล่ะนี่
งามแท้ จะหักวะ
มึงเนี่ย
เดียวน่ะ
ข้าเจ้าขุดจนพอแห้งเลยเด่น
มันเหลือ
เป็นจังไดพี่น้อง ดอกเหลือข้าเจ้า อืม มึงเนี่ยออกน้ำพ่นจังสี่ล่ะเห็ดปวกฟ้านปีนี้ออกหลายคักหลายนี่ ล่ะ ออกโพดออกโพอีหลีได้พี่น้อง มึงนี่
อันนี้เห็ดดินนี่เห็ดแดงนี่
เศษ โอ้ยใส่
โอ้ยเห็ดหน้าแร่
ไหน
นี่เห็ดหน้าแร่
โอ้ยคือมาหลายแต่พี่น้องนี่ล่ะ
นี่ไงเห็ดหน้าแร่
นี่ฮะ
เห็ดหน้าแร่
เห็นนาแลเฮ็ดอันนี้แซ่บเนาะ
แมนค่ะ
คันได้เฮ็ดแบบนี้นี่ แซ่บเลยพี่น้อง
เห็ดตาแร่ของแท้
นี่ค่ะ เฮ็ดนาแลค่ะเฮ็ดนาแล
สวยเก่าที่กัน
เฮ็ดหยังก็เท่า
สวยไม่นานเลย เห็ดสวย สวยสวยแลนอ่อม
เฮ็ดดูดถ้วย
กินยากไหมงามกิน
เออเห็นแนวเสียบพี่น้อง ว้ายมันคือหลายก็เสียว่ามันสิบ่เกิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่อยู่ข้างๆกันนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้เก็บเก็บเก็บค่ะเก็บ
เออ
เก็บเก็บพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บ
เอา พูดน้ำมัน
เนี่ยโอ้ ป้าดพี่น้อง นี่ค่ะเฮ็ดนาเล็ก
สมมติว่าพวก
เฮ็ดแบบแซ่บเลย
สมมติว่าพวกใหญ่ไปนี่
เฮ็ดนาแลพี่น้องนะดอกงามงามพี่น้องละ
นี่ดอกนั่ง เอาเด้อเด้อ
เนี่ยพี่น้อง
เขามาแม่นี่ได้ตัวนี้มาแล้ว อย่าวาน
มันออกที่น้ำมัน คลองน้ำพี่น้อง
จะดอกนี้นี่
สอง ได้สองดอกอยู่ตรงนี้พี่น้อง ดอกแข็งแข็งงามงามไปตะเกียงเสียพี่น้อง ปลาชุ่มชนพี่น้อง เขามาข้าวเดียวนึงนี่บ่ได้เขามาโดนมาดีอีหยังเลยพี่น้อง เฮ็ดกำลังออก มามามาพี่น้องมาเก็บน้ำกัน มันคักมันเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย มองเนี่ยป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้คนก็หลายเห็ดก็หลายพี่น้อง คนหลายแต่ว่าก็บ่เห็นทุกดอกดอกมันต้องเหลือหูเหลือตาอยู่จนได้ละพี่น้อง มันป่าใหญ่ นี่ค่ะ นี่ ป่าใหม่ป่าชุมชน คักขนาดนี้พี่น้อง พอดีดินมันกำลังซุ่มๆค่ะเห็ดดอกงามงามพี่น้อง มีทุกเห็ดมือนี่มาเก็บเห็ดร่วมพี่น้อง อ่าเห็ดปวกฟ้าน อ่าเห็ดดินเห็ดแดง แล้วก็เห็ดทาน เบิ่งนี่พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดอันเห็ดฟ้านเด้ เห็ดฟ้านอืม เห็ดฟ้านพี่น้อง นี่ เห็ดปวกฟ้าน เห็ดปวกฟ้านก็ออกดีปีนี้มันฝนตกดี ฝนตกกระดอกกระเดียนแหละพี่น้อง อ่อนซ่อนปลาเนาะค่ะปลาใหม่เบญจพรรณ นี่ทุกต้น นี่ล่ะปลาอุดมสมบูรณ์จังสี่ล่ะค่ะเห็ดมันจังเกิด ใบไม้มันโลนลงมาเนาะ ดอกนี้น้อยแน่ๆเห็ดไตเบีย ก็เป็นหม่องหากินพี่น้องหม่องหากินของชุมชน คันเฮาบ่ค้านนี่ก็มีอยู่มีกินอยู่เด้พี่น้อง คันมื้อใดฝนตกก็ไปหาปลา คันจังซี่ก็เข้าป่า หาเก็บเห็ดแหละค่ะ มันตัดมันเป็นตะมันแต่แท้ๆมันหลาย มันมันต้นไม้พี่น้อง เสียงนกเสียงหนู ปลอดภัยพร้อมพี่น้องบ่มีสารเคมี สีได้พี่น้อง เห็ดหนวดฤาษีค่ะนี่ ทางบ้านเอิ้นเห็ดหนวดฤาษีพี่น้อง เอาไปซุปแซ่บแซ่บเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหนวดฤาษี พี่น้อง นี่ค่ะ เก็บ หนวดฤาษีพี่น้อง เคยกินบ่น้อเอาไปซุปพี่น้อง แซ่บคักค่ะ มาเก็บเห็ดน้ำพี่น้อง
เทศบาลเนาะ
<laughs> แล่นน้ำก้นละคน
อยู่หลังขั้วแม่นบ่นั่น
เพิ่นเมื่อย
เว
เมื่อยบ่
้ ยเคยเอาอยู่เทียหนึงแต่โดน
เศร้างามงามเลยเสร็จแล้วเขาป่าอืม
เงี้ยหมิวเบิ่งในตาใช่ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่เดี๋ยว มึงเนี่ยได้เต็มกระตามาโดนแล้วบ่
มานี่นะคะ
เพิ่นมาก่อนพี่ไอ้บานเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องมาเบิ่งผลงานมื้อนี้ค่ะ เป็นยังไงพี่น้องผลงาน ผลงานมื้อนี้อันนี้ทีมงานของเฮา นี่ค่ะ ทีมงาน
ไม่ใช่อันนั้นแม่ไอ้นั้นเหยียบจนว่าโมว่าจังเห็น
เขาดงเขาป่า โอ้ยเห็ดก็จะเป็นโพดเป็นโพพี่น้องล่ะแกงมักไง ไปแกงสดน้ำฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ไปค่ะมากินน้ำกันพี่น้องมึงเนี่ย พอได้แกงที่ได้พี่น้องนี่ค่ะเห็ด ละโงก
สามหลอง ไม่มี
โอ้ยตอนซ่อนแต่พี่น้อง
งานไปทั้งหลัง
อันนี้เป็นเห็ดปวกฟ้านค่ะ
เอาหล่อมากผมหล่อ
เห็ดปวกฟ้าน
มาเอาพื้นขอฟองพื้นไรนี่
เห็ดละโงก อันนี้เห็ดอันเห็ดเพิงหวาน เห็ดเพิงหวาน เห็ดดินเห็ดแดง
เป็นเฮ็ดปอกบ้าน
อืม นี่อ่อนซ่อนแต่เห็ดปวกฟ้านเนี่ยเนาะ เห็ดปวกฟ้านพี่น้อง
โอ้ยหิวน้ำ
นี่ค่ะ